โทรหาแม่ โทรหาไผลูก
เดินมิน เดินมิน
โทรหามินบ่ ใส่ กด กด กดโทรเลยแม่ โทรหาลุงหิบลุงกิดู
มินี่ กิ
มินี่กิบ้าน อย่าเข้าไปนะ เห็ดก็ออกจนบ่ทันพี่น้องเอ้ย
บานไปแล้วค่ะ
เออ เพราะว่า
มื้อวานนี่
ทางนั้น
เก็บ
ก็เก็บไปแหละ อามึงเก็บตอนเช้านี่
ตอนแลงนั่น
ตอนแลงบ่ได้เก็บ
เช้าเราจะมาเก็บกลางคืน
แต่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสั่งมา
เห็ดก็จนบาน
3 โล ย่าน้องกรโลหนึ่ง เพิ่นว่าเนาะ ไอ้โน่ ซ้อมน้อง น้องอยู่ไส หาพ่อเร็วๆ พ่อฮ้องแน่พ่อ แต่กะเจ๊ดำโลหนึ่ง โตโน่โลหนึ่งเนาะ แต่จักสิฮอดสามหรือบ่เนาะเอื้อยเนาะ
ฮอดอยู่ดอก
ฮอดบ่ ฮะ อยู่นอกก็มีบ่ เออ ได้อยู่ดอกซะ
เต็มแต่มันเหลือตะกร้าหนึ่งก็เลย
เนี่ยนะบ่ อากะละเบิดเท่านี้สิดอก กะอันทางแม่น้องเทนอีกเด้ กะมีดึงอะไรบ่เยอะ
ดึงเอา
<coughs> พ่อ มาเอาคนก่อนติ ไอ้โน่ซ้อมน้องเด้อ ขอบคุณพี่หลายๆ เด้อจ้า มื้อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งไลฟ์สดบ่ทันเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยทักมาส่วนตัวเนาะ
ทักมาส่วนตัวก็ได้ค่ะ เรามีเห็ดส่งอยู่
แม่น บ่ มื้อวานมัน ไอ้โน่ ไอ้โน่ โน่เนต ซ้อมน้องให้สาวหน่อยลูก พ่อ เห็ดอันนี้เบิดเด้อีก วานนี้เห็ดเบิดพอดีเด้ เพื่อนไล่จบกับพอดี
มุด มดแดง นี่ นี่
เดิน มื้ออื่นเด้อพี่ว่า มื้อนี้เบิดแล้วเลยว่ะ เอื้อยเก็บมันออก เก็บออกไปแล้วก็ตาหนึ่งพี่น้องเดือน น่าสิฮอดเดี๋ยวก็ไปสั่งเนาะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางใดอีกแหละ ทางแม่น้องเทนว่าซั่น
เทนได้จักโลบ่
หาขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ก็รอ ก็ให้มันครบก่อน จั่งส่งเขาเจ้า มื้ออื่นก็ได้อยู่ดอก แต่เพื่อฮอดงานยายตาจักสิ ย่านเบิด เบิดช่วงเนาะเอื้อยเนาะ เพราะมันอากาศร้อนเด้ ของเฮาน่ะย่านมันเบิด แต่ว่าของคนอื่นคือสิบ่เบิดติ ตัวนี้ก็เอาเลย เอาโลดเอื้อยน่ะ ดอกบางใหญ่หนึ่ง เผื่อตอนแลง อุ้ยบักน้อยๆนี่ก็เสียงดังดีเนาะ นี่เอื้อยทางเทิงนะ เออ ห้าวหยัง <coughs> เออ แดงมาได้ไสวะ ทางนี้นะมันพากระดอกน้อยๆเนาะ
อันนี้นูกัดทงยางมันขาดมันก็เลยมาทาง
แต่ว่า มันคืออยู่ในแท้เนาะ อยู่ในดีหรอ
ยางคือตัวเล็ก
ตัวนั้นคือว่าอยู่นอกๆนึง เดี๋ยวมึงก็รวยแล้วบ่เอื้อย
ทองยางตามมันอยู่
นั่นๆๆว่าเอาโลดตัวนั้นตัวนั้นมันน้อยโพดบ่
ตัวไหน
นี่ทางหลังมึง นี่น้อยบ่ แต่สำหรับเฮานะพอดีหนึ่งไอ้โน่เฮ็ดหยังได้เนี่ย ตอนแรกยังเก็บใหม่
อะไรอย่างเก็บอีก
ไป เอาน้องมา โทรหาลุงกิโทรหาลุงหิบ ฮุบออก หลอดส่องเฮ้ยบ่อยากบ่หลอดส่องซิน
ฮบใส่กันแล้ว ฮบใส่
ก็กินนั่นแหละหลอดส่องปัวมัก <laughs> ไปเนาะไปหาข่าวดิ ออกมา ไอ้ปลาเค็งตัวใหญ่แล้วปะเนาะโอ้ยอย่าไปถิ่มโทรศัพท์ลงเลยลูกโนโนเอาน้องออกมาเร็ว
ตายเขาเหรอ อืม ดังอยู่ก็
มาล่ะมาไปสั่งเฮ็ดแทน คนที่โชคดีเร็วๆมาเร็ว มาเร็วมาเร็วโน่เน็ต เอาน้องมา โตโน่สลาซิดอีเลยเด้อสลาซิดคือเมียเพิ่น
เอา
ซาจอยกับสลาซิด อีจอยกับสลาซิดโตโน่กับสลาซิดเดี๋ยวสิไปให้อันยาน้องก้อนดอก ป้าโตซักผ้าให้ลูกสองคนมาเฮ้ย ทั้งลูกทั้งเจ้าของ มา เจ๊ดำกระโดหนึ่ง
โอ้โหมันกี่ได้บนโทเดียว
ได้อีกเก็บไปเลยดิ มาพอเอาคนมาก่อนนะชิน โนมาพี่
ใบแล้ว ดอกยังบ่ ดอกเป็นง่วง
เออ มาสั่งให้บัดนี้ อาสิได้ประมาณ4 โลผมจังเนาะ
เก็บไว้โลนึง
เพราะว่ามันกันมีแต่ดอกใหญ่ๆ
น้องใจบ่อยากเขาก็คิดเองเนาะ
ไอ้โน่ก็สลาซิดคือเมียนะว่าซั่น เมียก็สลาซิด
มันว่าลงเนี่ยเฮ้อโลด
ยัง ยังมาได้เอา
มันถามหาบักโน่สงสัยมันอยากให้บักโน่แล้วเมื่อคืนนี่
แม่อยากให้ครัวกินให้ครัวได้กิน
แล้วว่าใครใช้ก็หายเยอะ
โทรหามันบ่
แล้วบ่เอานะ
ถ้าโทรไปน่ะนางว่าเออสิลงไป บัดนั้น ประมาณผ่านไปประมาณ10 นาทีเนาะ นางเสร็จมาบอกแม่ว่า บ่มีรถลง
ให้ผู้อื่นโลดเรา
ให้ผู้อื่นโลดผู้ข้าบ่ทันได้นะมาว่าห้องเตียงกันยังอยู่เฮ้ย
ห้องมันก็ยัง
กัดห้องนางก็ยัง ห้องเงินอีซุยมันก็ปฏิเสธบ่เอา <laughs> อีซุยไปให้กัน ตามไปแล้วบ่เนาะ
น้ำน้ำอย่าไปน้ำน้ำ น้ำน้ำ
<coughs> หาก็ได้โลหนึ่งบ่เยอะ
นั่นน่ะ
ประมาณได้ดอกประมาณ4 โลเนาะ
ไปใช่อีกแล้วมอนะ
ไปเอาคนพู้นนะ
อ้าวเจลดิสะ หมดบ่
เหยื่อล้างถิ่ม
เมื่อวานในบริษัทเก็บมันก็เลยบ้าแก่ครับ
เออมันเสบแฮง
กดแก่เลยกดใหญ่เลย
ใช้ไปใช้เดี๋ยวนี้นะ
มาทำแก่
จัก
โอ้ย
เออกดใหญ่
เลยไปหาคนเดี๋ยวนี้ทางนี้ทางใต้นี่
ย่าไปทางนี้มึง
โอ้ย
ไปหามาเลย ไปหามา ทันทีเพิ่นโอนมาอีกก็สิมื้อนี้สิเก็บ
ย่าน้องกร
พอเลยใส่ไปเลยเฮ็ดไปเลย
บ่พอก็สะสมไว้
ทันฮอด
ตาบ่ โอ้ย
อยู่
ให้อย่างก่อนมันเป็นยังหน่อยเอื้อย
เออเอาใส่แล้วเขาไปยุบบอกเองเขา
ไม่
น้ำ
ยังบอกพ่อว่าจะ
กินอยู่ตำมันไม่สมอารามมื้อนี้
ตามโลกตามโลก
เอาโน่อย่าไปทุงใดละจับเอาละโน่
ไพ่ก็คือสามคน เออย่ามาค้ำ ตัวโน่
สีดำ
เจดำ โอ้พังบ่ผิดไปเนาะเบิ่งเบิ่งอ่านเบิ่งอ่านแชทแล้วไหมคุณพี่ดาหลายๆเด้อจ้าที่อุดหนุนเนาะ พี่ดาทางชลบุรีเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นโอนเงินมาตั้งแต่วานนี่แหละ
ขอบคุณอะไรด้วยค่ะ
ให้
มาส่งนะ
สามคนผู้โชคดีเนาะ หนึ่งในหันก็มี โอ้ย่าน้องกรก็เฮงแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้จริง
เราเห็นยอดล้านน้อยจ้ะ
ร้านน้อยคือเงียบมิดจีหลี แล้วสิมีผู้ใหญ่ใจดีผากันเครื่องมาให้ก็เงียบเลย
แต่ถ้าร้านน้อยเปิด นี่เฮงลายเตะไปนะกัน
<coughs> สุดนะกัน คุณยายเนาะคุณยายซื้อกระโพดให้เนาะ รอบต่อมากันคุณแม่แต่ว่าคุณแม่ก็บ่ได้ว่าให้ดอกเอา จับไปให้เอง ของเพิ่นซื้อให้ไปแจกเด้ รอบนี้ก็คุณพี่เนาะ
เฮ็ดอย่างเงี้ย
เพิ่นซื้อเฮ็ดให้ เดี๋ยวลงเมื่อก็บ่ค่อยพ้อดอกไปหาอยู่หากิน ถ้าไปท่วงเที่ยงๆน่ะเจอ ถ้าไปท่วงช่วงนี้น่ะบ่เจอ ลางมื้อมันก็ได้หา6โลเนาะ6โล7โลพู้นแหละพี่น้อง มื้อนี้ ได้4โลกว่าเนาะเอ้ยเนาะได้อยู่ดอกเนาะมา3ถุงเนาะ3โลแล้วนี่ก็ยัง
อย่าเล่นเล่นเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น มามาเดี๋ยวให้กินนะ อย่าเฮ็ดนะอย่าเฮ็ดนะอย่ามากเลย
ได้อยู่ดอกประมาณ4 โลปลายนิดๆย่าอ่านดูหนูบ 4นะม4นะ
มุม เหนียว
จบมยังก็
ม4
จบมสี่
เอามาไปอยู่
ป้าดำยังสิมาเสียไปเฮ็ดหยังบ่ อ่านเอาอ่านเอา ชิ้นน้อยออกอีกละ
ไอ้ดำอ่านหนังสือออกได้เดี๋ยวนี้ได้
น้ำมาแล้ว น้ำ
ตะกี้เราอ่านบ่ออกอะไรไอ้ดำนะ มันมาขานรอบซ้อมมาให้นี่
พอมาเทกินซื่อนะ
คือไปข้อนบอกได้
ยินแต่ห้อยตี เต็ม
สบายดี พี่น้อง
พี่ดา
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ดาเด้อที่
โอ๊ย
อุดหนุนเฮ็ดเฮาแล้วก็
บอกคือเอาคนละ
ที่เฮ็ดให้แม่เคยหลา ป้าดำน้องโตโน่คนละ1 กิโลเนาะ ขอให้พี่ดาอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆเด้อ เงินทองไหลมาเทมา เต็มเฮือนเต็มซานได้เงินพันล้านเด้อ ไปทางใดจะเอาควางเฮาอีกเอาโลดตัวจังไปทางใดกัน
เลือกอีได้เอื้อยผัวมึงนะ
มันจะโลเดียวกันบ่ได้แหละ
เออมากอกใส่มันให้กูเลยนะจักบาท
เอา
กูคือมันใส่มันเถอะ
ได้ถุงใดเบิ่ง
มันน่ะแนวประดำเด้อยู่ใกล้แล้วยังยืนมาใส่อยู่อยู่ใกล้ยังยืนใส่ตัวไก่อยู่
ตัวใหญ่
เออ
มาจับคนละทงนี่
ให้เพิ่นเลือกก่อนได้แล้วบ่
เรื่องรายได้ถึง
มาพี่ สิไปไสเดี๋ยวนี้
ได้ไงได้แต่ได้ตัวน้อย
เอาตัวนี้ก็ได้
เอาอ่ะยึ่งขึ้น คือตอบแซงอ่ะอย่าไม่โน่ยิ้ม
ห้องแค่ได้
ยิ้มอย่างมีความสุข
จากอีกทงหนึ่งที่คือเอา
เอ อตกหนึ่งแหนห้องอันป้าดำนะแหน
เอา
แหน
จับมืด
จะเบิดบ่ อ่ะยิ้มไหม อันทงหนึ่งแหนอีไงลงไปส่งอาดำมันเนาะ ขอบคุณสุขุสุคนเนาะที่อุดหนุนที่เบิ่งที่ส้มเนาะ
เอ้บ่ได้ให้ก่อน
อันนี้ของน้องโตโน่เขียนชื่อไหม อีไงเอ้ยเขียนชื่อไปให้พวกมึงแน่นี่จังไรมันลืม <laughs> มันลง
ออกซะ
เอาเขียน
อันนี้กะ เดี๋ยวกะสิให้อันเขยหล่าเพิ่นลงไปส่งให้เขาย่าเนาะ
อันนี้หมากข้าวโพดบ่ เออ อันนี้มันเพิ่นผู้สละสิทธิ์
เออ เจ้ากะลงมาบ้านโลด
บ่ เอาแต่ผู้มีชื่อนี่ อันนี้ไว้อยู่นี่แหละ
ไปแจกกันทีมงาน พอเขาลูกหลานหลาย เขาย่ากัน หลานก็สามสี่แหละ
ใส่ว่าเขียนชื่อเจ้าของเป็น จะเป็นอะไรบาด
นี่ใช่ ให้เขาเบิ่งดู
ใส่ เขียนไป ทุกที
ซื้อมอไซค์บ่จ๊ะ
บ่แม่น
เขียนบ่เป็น แล้วมันกะย่านั่นแหละจ้ะ
ลูกข่อยก็นั่งเล่นผู้เดียว เย้ย นั่งโทรหาลุง อันนี้ก็นั่งโทรหาลุงนะทางนี้ มังกร